ไปครับ โอ้ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมอรรจกรนะครับ วันนี้เราก็มาขี่รถเล่น กับพี่ริวสปินนะครับ ช่อง YouTube ริวสปินมากัน2คนครับวันนี้ หลังจากที่ผมขึ้นสเตอร์แล้วนะครับ ขึ้นเป็น 14-28 นะครับ ว่ามันจะตึงดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ต้องมาดูครับ ผมจะมา เสิร์ฟพี่ริวซะหน่อยนะครับ ไม่ได้ขี่เล่นด้วยกันนานเลยนะครับ เพราะว่าแกไปฝึกงานนะครับ ช่วงนี้เลยไม่ค่อยได้มีเวลามา ถ่ายคลิปด้วยกันนะครับ ก็เวฟสีน้ำเงิน นั่นแหละครับ ที่ทำสี อาร์มชมพูจับๆครับ ขึ้นสเตอร์เป็น28ผมว่าเกียร์4มันน่าจะตึงดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าแบบ แต่ก่อนใส่25นะครับ เกียร์4มันห้อยมากเลยครับ ก็มาเสือกสักหน่อยครับ เพราะแต่ว่ารถผมอาจจะวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อากาศมันเข้าหน้าหนาวนะครับ เพราะว่ารถตอนที่ไล่ วันนั้นเป็น ไล่หน้าร้อนนะครับ มันก็เลยรถจะเพี้ยนนิดหนึ่งนะครับ ทั้งอากาศเย็นนะครับ ตอนนี้ เติมน้ำมันบ่ นี่ <laughs> ไปแล้วครับ เอาจัดครับนี่ นี่ครับก็เป็นบ้านผมนะครับ เป็นร้านขายของครับ ก็พาพี่แกมาเติมน้ำมันก่อนนะครับ คันนี้เป็นลูก พี่แกบอกว่าลูก53นะครับ53 53อีกแล้ว เกือบสุดอันเสา เกือบสุดเสาแล้วบอกหาสามเฮีย ก็ มา อีแดงเราก็ได้หมดนะครับ บอกตรงๆครับ ดูครับโคตรเอาครับ นี่ โอ้ ไปตามยังไม่ทันเลยครับ โคตรแรงครับขนาดผมขึ้นสเตอร์แล้วนะครับ
ร้อนโพดโลก
อ๋อโคตรแห้งอ่ะ <laughs> ขนาดขึ้นสเตอร์เลยได้นี่
เอาไปหาที่20นั่น14มาใส่
<laughs> ควนออกว่ะ
ธรรมดาลูกมันนั่นนี่ มันห่าง
มันคือจวดดีเหรอวะ คือจวดดีเหรอวะ
ตั้งคาดมันวันนี้ ออกน้ำมาสั่งเราจะได้ครับ
<laughs> ก็รถเยอะครับ โอ้ โคตรเอาครับ แต่ว่าเกียร์3เกียร์4ผมมาอยู่นะครับขนาดแบบลมแรงๆอากาศหนาวๆมันก็ยังพอได้นะครับเพราะว่าขึ้นสเตอร์แล้วนะครับมันอาจจะจวดกว่าเดิมครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ว่าไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนเหมือนกันนะครับ นี่เอาจัด ฟังเสียง โอ้ ฟังเสียงคันของผมกูคืนซะหน่อยครับ ลูกเดิมครับแคมท่อครับ <laughs> ไปครับ โคตรเอาครับบอกตรง ไปเส้นไหนนี่ เส้นไหนนี่ ไปเส้นไหนครับ
ได้หมดเลยมีเขาเซ็นนี่บ่
หรือสิล่องเส้นนี้จังบ่มีรถไหม นอกออก ลองจับจีผมว่ามาดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ถ้ารู้แบบนี้กูขึ้นสเตอร์นานไปแล้วนี่ นี่ อย่างเอาครับ มาดูกันครับ ทางเส้นเก่าเส้นเดิมนะครับวันนี้ก็จะค่ำแล้วนะครับมากันสองคนนะครับตอนแรกว่าจะไป สกิดวัยรุ่นแถว ทางบ้านดงหน่อยนะครับแต่ โทรไปไม่รับครับ โคตรเอาครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับไม่รู้ว่าเป็น พายุเข้าหรือว่าเป็นฟ้าหน้าหนาวนะครับมันจะเป็นแบบฟ้าแบบนี้นะครับ โอ้ ไปครับ หายผมมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไปแล้ว ไปแล้วครับ มันอาจจะวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ลมแรงมากนะครับอากาศเย็นด้วยครับต้องลองวิ่งเวลาแบบ แดดร้อนๆนะครับรถถึงจะมาดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าไล่ในสภาพอากาศที่อุณหภูมิ ร้อนนะครับ
รถจิ้งเอาใจกัน <laughs> เอาอะไรวะ
ไปครับ ไปแล้วจ้า ฝนรินครับ ฝนรินมาแล้วต้องรีบกลับนะครับ แต่ว่ารถพี่แกแรงอยู่นะครับ บอก53นะครับแต่บอกอีกคนว่า56สรุปยังไงกันเนี่ยครับหรือ58ผมว่าน่าจะประมาณ56 57 58ต้องมีครับคันนี้ ลูกผม ส่วนรถผมนี่ ค่อย53จริงๆนะครับ เพราะลูกนี้ก็ถือว่าวิ่งดีนะครับต่อไปอนาคตว่าจะ ออกทริปอยู่นะครับไป ก็เคยพูดคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ดูครับทรงอย่างได้ครับแต่รถพี่แกสวยจริงครับ สีอย่างจ้าบครับ ก็ หาโอกาสว่างๆมาขี่ด้วยกัน นะครับ ช่วงนี้พี่แกฝึกงานนะครับเลยไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปด้วยกันเหมือนแต่ก่อนครับแต่ก่อนพี่แกมาถ่ายคลิปด้วยกันบ่อยครับมาขับรถเล่น แล้วก็มาให้ผมรีวิวรถคันนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าแรงนะครับ เอาครับกลับบ้านครับ ก็เบาๆคนครับ ช่วงนี้ ทางจะเสร็จแล้วนะครับต่อไปสนุกแน่นอนครับจะมาขับ เล่นทางตรงนี้บ่อยเลยนะครับต่อไปนี้ หาทางข้ามก่อนครับ ทางยูเทิร์น ไปครับ โอ้ แรงอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้หมอบนี่นะครับก้มแค่นี้นะครับ ฮะ เปิดเสียงยังผมมาอยู่ <laughs> โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ รอชมคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปทำอะไรต่อนะครับขับรถเล่นหรืออะไรยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ